ก็คือมื้อนี้วันแม่ยิ่งเนาะพี่น้องก็เลยสิพาสาวไปเที่ยวเนาะพาน้องรัดกับสาวอีไปเที่ยวพี่น้อง
อืมเกิดอะไร <laughs> อันนี้
สูงจัด
ติด แต่ว่าจะติดมาแมน
ตอนนี้ก็เข้ามาตลาดอ่า ตลาดน้อง น้องยังวะ
น้องจัน
เลือกเอาเลือกเอาไว้นี่ จับอร่อยอะไรยังกะ จ่ายเองเลย ยัง
ช่วงใดอีวาโตะตัง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยนี่คือ
มัน งามบ่ล่ะ
<laughs>
นั่นเราบ่แค่เบิ่ง
ผสมกัน ขาไม่
สวัสดีพี่น้องเนาะกราบทักทายสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขทุกคน วันนี้ก็มาพบพ่อกับบ่าว Khamseng คือเก่าพี่น้องก็คือมื้อนี้มาอยู่ที่ ป่าหาดเนาะแล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อ มื้อมื้อวันแม่พี่น้องวันแม่ยิ่งเนาะวันแม่ยิ่งเล่า แม่นบ่ เออวันแม่ยิ่ง
เอามันไปยิงเขาใส่งานไปยิง
สิพาผู้หญิงไปเที่ยวไปใช้งานในไหนสิพาไปเที่ยว ก็คือวันมันยิ่งเนาะมันนี้เนาะก็เลยว่าสิพาสาวๆไปเที่ยวเนาะ <laughs>
ฉันว่าเราเตียวเราเตียวแล้วไฟแล้วเตียว
เออ คือจะเตรียมไปสิไป ก็คือมื้อนี้วันมันยิ่งเนาะพี่น้องก็เลยสิพาสาวไปเที่ยวเนาะพาน้องรัดกับสาวอีไปเที่ยวพี่น้อง
ที่ว่าไปเที่ยว
ไป
ไปเท่าไรสิพาไปเที่ยวในเมือง
ไปหาเลาะซื้อเครื่องเนาะเครื่องเขาห่านที่เก่าพี่น้อง อยากได้อันพา นี่แหละพาผู้เนาะเป็นหยาเทียมอย่างนี้แหละประมาณนี้พี่น้อง หญ้าเทียมกับหมอหมออัน
หมอจุ่ม
หมอเห็ด เห็ดก๋วยเตี๋ยวนะเห็ดเพื่อเห็ดก๋วยเตี๋ยวนะหมอน่ะเนาะ แล้วก็ ตั้งเนาะตั้งหน่อยที่ว่างอ่ะว่างแล้วก็นั่งเอานะพี่น้อง แบบนั่งพื้นเอาแต่ใส่ตั้งเตี้ยๆหน่อยๆนะเนาะ แล้วก็พาพาห้องนั่งนั่นพี่น้องเป็นเป็นเบาะน่วมมันนะ นี่แหละไปเบิ่งนำกันพี่น้องมื้อนี้เฮาบ่จักทางไปเนาะแต่ว่าสิไปด้วย Google พี่น้องไปด้วยอันโทรศัพท์เนาะ จี พี เอส เอาพี่น้องเนาะ ติดตาม จี พี เอส ในโทรศัพท์เอาเนาะว่าสิไปถึกหรือผิดพี่น้อง บ่เคยเข้าเมืองเนาะไปเบิ่งนำกันว่าเฮาสิไปถึกหรือผิดอะนะ ไป
ไป
มาจับ
ไปเลยไปเลย let's go let's go ไป ไปย่างย่าง
กดแล้วบ่
อืม
หึ กดแล้วมั้ย
กดอะไร ขวดโอ้ขวดอุณหภูมิ อันนี้ไข่อันนี้เพิ่งเป็นเหรอ
ไปงานด้วย
โอเค อืมกดอุณหภูมิ
สูงจัด
อันนี้ติด แต่ว่าจะติดประมาณ
ตอนนี้ก็เข้ามาตลาดอ่า ตลาดน้อง น้องยังวะ
น้องจัน
ตลาดน้องจันเนาะเออเขาฉีดอันอันนั้นเลย
พอมัน
ฉีดยาฆ่าเชื้อเลยเนาะ
รถใหญ่เด้
แอลกอฮอล์เนาะถ้ามาสิมาเราซื้อเครื่องนะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนำกันว่าสิได้หยังแหน่เนาะมื้อนี้เนาะ
เออ อืมเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ
ก็คือเป็นวันแม่หญิงลาวเนาะ
เจะสิซื้ออิหยังให้ข่อย
ก็เลยว่าพาน้องๆมาเที่ยวพี่น้องตลาดตลาด
<laughs> เที่ยวตลาดมาเที่ยวตลาด
ตอนนี้ก็พาตอนนี้ก็พาสาวๆมาซื้อเครื่องเนาะ
สิซื้ออิหยังให้ข่อย
ไปเลือกเอาไปเลือกเอาเลือกเอาไว้นี่จับบ่โหลดอะไรยังก็จ่ายเองเลย <laughs> มาอยู่ที่ตลาดน้องจันเนาะก็มาแวะซื้ออันหม้อหม้อก๋วยเตี๋ยวเนาะหม้อเฮ็ดอ่าก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละลวกหม้อน้ำซุปแล้วก็สิไปเลาะซื้อตังนำพี่น้องซื้อโต๊ะนำเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเอ่อตลาดแล้วนี่มาเบิ่งนำกันพี่น้อง มาพี่น้องตอนนี้ก็ เออน้องจัน มาหอดห้องเลยพี่น้องเนาะหากันมาหอดพี่น้อง มาเบิ่งเนาะว่าชีเป็นจะไดพี่น้องเฮามา โอ้อันนี้เบิ่งนำกันเนาะ
จะได้ช่องแม่นไปไล่ไม่แม่
อันนี้คือผ้าอันหญ้าเทียมเนาะ เสื้อโต้ราคาถูกพี่น้อง
โอ้ เล่าแล้วหูเล่าไอ้ว่ามันกี่เลื่อย มันเชื่อฟังนี่อยู่พอที่ว่ากี่เลื่อยค่ะ เป็นเจนเล่าโอ้ มันงงเลยไม่ละว่ามันเป็นไรแต่เลยค่ะ
อันเราคอยคิดว่าบ้าเราคืออะไรทั้ง ทั้งอะไรนะทั้งสั้น
แซง
แต่คิดกะไรบางที่แหละเม็ดเม็ดสี่สิบอ่ะ ใครเม็ดสี่สิบเม็ดมันก็ต้องเม็ดมุนทนแม่นตัว
เอาแม่มันทนไล่เสือ
เออ
ตัวแม่มันทนก็มีแต่มันเอาตัวยาวออกมาหรือไร มันมันเนี่ยการลงเหยียบเนี่ยมันปูนการผ้า
นี่แหละพี่น้องตอนนี้ก็มาหอนห้องแล้วเนาะ มาปูเบิ้งพี่ละพี่น้องนี่แหละก็คือพา
ไป
อ่าหญ้าเทียมเนาะเขาสิเอามาปูเฮ็ดนางเอาพี่น้อง ตัวนี้ก็สิว่างนั่งเนาะพี่น้องเนาะ
เรือ เรือออกพี่
ตัวนี้ เอาไปนั่ง
เราบุไรเขาพี่
คือเรือแท้
เราบุไรเขาพี่
เรือและกันในหมู่ไหล ไหลอันนี้บ่ได้ไหลทางนี้เนาะ มันถืออยู่สี่สิบเมตรถูก
โอ้ลูก
ถ้าตัดสองอัน
มันแนว
ผมขายแมตหนึ่งเนี่ยนะเอ้ยแมตหนึ่งยาวไปถึงแมตหนึ่งขายนี่ได้ผมขายช่วงสมีตัวน่ะแมตอะไร
เออ
บอ
อันนี้บงหัว
นี่เนาะตัวนี้ก็ซื้อมา
เจ้าบ่เข้าใจเอง
ตัวนี้เจ็ดแสนเนาะแนวนางนี่เจ็ดแสนก็ถืออยู่ประมาณ
มาซื้อแบบ
ประมาณสองพันกว่าเนาะ
นี่ของมันทำนี่
ตัวนี้ก็
เป็นแมตหนึ่งแมตหนึ่งนี่นี่นี่ตาเพิ่ม
อัน บ่แม่นเด้อตัวนี้ถือสามแสนพี่น้องสามแสนก็ถืออ่าสามพันบาทอันนั้นถือพันบาทเนาะ
ว่าเขาขายกันแบบอันนี้ค่ะ
อะโก เนาะยังมาโซ โซกันในกล่องนี่ ก็คือตัวนี้สามแสนเนาะก็ถือพันหนึ่งพันบาทพี่น้อง ตัวนี้อัน ตัวนี้เจ็ดแสน เจ็ดแสนแปดเจ็ดแสนเก้าเนาะก็ถืออยู่
หนึ่งก็มีแต่มันว่ามัน
เอ่อเจ็ดแสนก็ถืออยู่อันสองพันกว่าพี่น้องสองพันกว่าเนาะแล้วก็หมอพี่น้องหมออัน หมอ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวพี่น้องนี่เนาะ อันตัวนี้ล้านหนึ่งพี่น้องสามพันกว่าเนาะ เบิดไป สองล้านเนาะพี่น้องไปยามไปเมื่อกี้หมดไปสองล้านกว่าเนาะ
นี่นี่มันจ้ะ
ตาเถอะ สร้างบ่นี่ คู่ออกก็แล้ว
เราส่งก่อน
เป็นได้ได เออโถ่พี่น้อง เขียวอึมหึมเลย
ข้างนอกเออข้างนอกมันนั่งสูบ บ้างข้างในก็เลย
ฮัลโหลเดี๋ยว
บริขางวะ
บ่ มาตัวนั้นนี่คือบ่เฮ็ดสวนขึ้นพะนะ ตัดออกแล้วเป็นนะ
เฮ็ดน้ำเกียเฮ็ดหญ้าเกีย
ไม่มีแล้วสึกลง
เอาเจียอันนี้เอา
ใส่ไม้ซะเนาะ
ฮะ
เอาลูกค้าสูบยายากระคู่ใส่ไม้ซะ
ว่าบ่ให้สูบเด้จะไปสูบยาในนี่ก็เต็มที่
ขวัญสิบ่ขนาด
เอาป่ายมาติดแล้วห้ามสูบยาข้างใน
เรียบร้อยพี่น้องนี่ก็คืองาเทียมเนาะที่เราซื้อมาปลูกพี่น้อง ยังแต่ตังเนาะยังแต่โตพี่น้อง
ขนาดมันไปทั้งผูกโผล่ทั้งผูกแบบว่า
เออเออเรื่อง โอ้ครับ
บ่ได้มาเกียร์กับฉันเลย อ่าจ้ะ โตโตอยู่นี่เด้บ่ได้มาเกียร์จะเกียร์เลย
เธอทำอะไร เฮ็ดได้ได
ก็เป็นปาดบ่ไม่ได้
ป้าเลื่อยแล้วแล้วสนน้อยเดียวเอง ไม่อันนั้นคือมาสีกระเดออกมา อ้าว เฮ็ดได้ไดมันบ่ซื่อ ป้าคือกว้างแท้
ผมไม่งบพี่น้องเฮ็ดเอาเอง
มาหางตัวเก่ามา
เฮ็ดหมดเลยตารางเมตร
จะได้เมื่อได้ใช้ สามอันนั้นพอดีเขา
เฮ้ยตัวได้ตัวเขายังเขาเจ้าตัวเขาที่บอก
เอียง
หนักอ่อน แย่เศร้านั่น
ลูกเจ้าเศร้า
มันคือเอียง
เขาเจ้าง่ายบ่ นะ
นะพออีพ่อแบะนี่ยังอีก
มันก็รู้แล้ว มันปาดบ่ได้เด้อ
มันคือบ่ซื่อกัน
ปาดบ่ได้ก่อนปาดปาด
ใช้ใช้ประมาณ
ปาด
ปาดองหน่อยหนึ่งบ่
เออหัวมันก็ตั้มครับหัวรับ
ป้า
เออเออมึงเจ้าเออ
ผมเมาเนาะแบบ ตีบ่ได้
ส่งได้อยู่บ่ตังโต๊ะ
เป็นมา มา ดึงเอง
บ่
แต่กินดีที่ไป
ยัง
ส่งได้อยู่บ่โต๊ะตัง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยนี่คือ
มัน
เป็นงามเวลา
<laughs> โอ้
ก็บ่ได้แบะสิตัดเนี่ยคอยมันสิซื้อหรือบ่เท่านั้นแหละ เอาแบะสิตัดนี่สิซื้อหรือบ่เท่านั้นแหละเนาะพี่น้อง บ่มีนะแต่พี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง แม่นบ่ บ่ แน่ๆๆ
คือเนาะ ตีหยกตีหยังอีกคือเนาะ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
คือบ่เอาส่วนอันนี้ออกก่อนนี่เท้า เอาไปไว้ข้างในก่อนพี่น้อง โอ้เสียงโดดอีกแล้วนะ
อาจารย์เราบ่แค่กลัว
คือตังอยู่อิหยัง
ไม่สวย
อืม คือขาผสมกัน
อ่าเก่งเขาเก่งออก
ขาไม่เท่ากัน
ตามบริสุทธิ์ผู้นี้เนาะ
ก็ดีแหละ
ผู้นี้เนาะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นแบบซี่อยู่นั่นเลย ไพ่ห้ามันก็บ่แจ้งในพี่น้องลูกค้ามาเมื่อเมื่อ
เอา
แจ้งยังว่าต้องใส่ไฟ
เราต้องหาดอกไผ่เพิ่มอีกพี่น้องเนาะ
หลอกไฟสีนี่มันบ่หุ่งมันต้องเอาสีส้ม หัน
บอมาใส่อีกนี่วางนี่บอง
ยังมันกระโปรงหงมันแค่รอเดียว
พอซื้อซื้อไว้นางดอกนึงมาใส่อยู่วาง เพราะว่าไผ่มันบ่แจ้ง
บ่แม่นั่ง
โอเคพี่น้องแล้วก็เนาะตัวหนึ่งพี่น้อง แต่ประมาณนี้ เดี๋ยว
ก็นี่หมอห้าตัวนี้มันบิดเขาบิดออกมันบ่ตรง
อืม
เออมันใหม่มันโขกนี่เอาเกียร์เอาก็ได้เอาเกียร์เอา
คือเบือ
อะไรพี่น้องมื้อนี้ก็ บ่มีอะไรเนาะก็คือไป เขาเมืองไงเนาะไป พา น้องๆมันไปเที่ยว
เดี๋ยวตายซะ
เอาไปเที่ยวตลาดเดี๋ยวเว้นพาไปเที่ยว
เที่ยวก็ไปซิวๆไปแบบปู
ก็ชิวๆนั่นอย่างชิวๆว่า
ซิว เที่ยวได้
ครับมื้อนี้เป็นวันแม่ยิ่งเนาะแม่ยิ่งแห่งชาติของลาวเนาะนี่วันแม่แม่สะแม่หยังวันแม่ยิ่งลาว
มันไม่ยิ่งลาว แม่ยิ่งสากล เออแม่ยิ่งสาเออมันแม่ยิ่งลาวถึงว่าแม่ยิ่งสากล
เออวันแม่ยิ่งลาวเนาะ วันแม่ยิ่งลาวเนาะเอ้ยเอาใจเพิ่นหน่อยนึงเนาะพาไปซื้อเครื่อง
<laughs> ที่น่าใจ
ให้ก็จะซื้อเครื่องอย่าง
นี่ใช้เงินซื้อเครื่อง
อ่ะพระจันทร์ ครับบอก อยู่นี่โต๊ะหนึ่งหนึ่งสองสาม
หาโต๊ะพอดี
นี่นี่โต๊ะหนึ่งเนาะนี่วางนี่ทางยาง
เอออันนี้อันนี้ต้อง
อยู่บนสามอยู่อันหนึ่งอยู่นี่หนึ่ง วางก้างวางนี่ยางไว้พูด ประมาณนี้พี่น้องมาเลยพี่น้องกะมื้อนี้กะค่ำแล้วเนาะก็จะได้อำลาพาจากเนาะมื้ออื่นพอกันไหมพี่น้อง ตอนต่อไปเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดหยังสิเป็นจังไดพี่น้องก็ไปเบิ่งนำกันเนาะสำหรับตอนนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คำแซงเด้อพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้เคียงแถวนี้เนาะก็มาเยี่ยมมาอุดหนุนเฮาได้เนาะมื้ออีกอีกสามมื้อข้างหน้าอีกสองมื้อพี่น้องมื้อที่สามเฮาก็
ไก่ มื้อที่สามเปิด
เปิดเลย ไปพบพ้อกันในมื้อหน้าพี่น้องมื้อนี้ก็อำลาพาจากเนาะได้กล่าวคำว่าสบายดีเอาน้องจันสบายดีแน่